เอาใหม่ดิ
เสียของแล้ว มาไม่ได้กินแล้วป้าก็ช่วยดมดิมันมีกลิ่นโรงงานใช่ไหม ดมดิ
ดมแล้วไม่มี
ดมไหม ทำไมผ่านเดี๋ยวไม่คืน โอเคยัง
เป็นบ้าเลยเนี่ย
อะไรไม่ได้เป็นบ้า
ขำตั้งแต่ไปยันมาเนี่ยยังไม่เลิกขำเลยดู
อะไรไม่ขำแล้วไม่ขำ
เข้าไปในอะไรนะซีเจเหรอไปซีเจไปทำบึ้นบึ้นบึ้นใส่เขา
อะไรอ่ะ มันไม่เข้าไปอยู่ที่เดิมแล้ว
อย่าอะไรนะชวนป่วย
ช่วยป่วย ไม่ชื่อยา
ไปชื่อไปชื่อ
ไม่ชื่อยา
ไปซื้อ
ไหนไม่รู้ เนี่ยไอชวนป่วยปีแป๊ก มึงจะชวนกูป่วยหรือมึงจะชวนกูหาย พอได้แล้ว ขี้เกียจขำ
ไอ้ที่ว่าไปวัดเผาไงว่าอะไรนะ ที่ว่าไป พญานาคมีขา
ไม่นางมันไม่มีขานะตามันก็ไม่แปลก มันมีมังกรคาบมันไม่มีขางงเดินสามรอบถึงรู้ว่าอ๋อมันมีมังกรคาบไว้พญานาคอยู่ข้างบน